ตอนที่สิบสี่ สัมผัสที่ไม่อยากรู้สึก ฝ่ามือสามกระแทก เพียเพียเพียซ้ายขวาล่าง มือของหลิวเช่อตบโดนสามส่วนของตัวกู่สิงกาย พริบตาร่างของมันก็ระเบิดแตกในทันที ข้อความจากระบบดัง ท่านได้ฆ่ากู่สิงกาย แอล วี ศูนย์ศูนย์สาม สองดาว ท่านได้รับค่าประสบการณ์ ห้าร้อย หน่วย แต้มสกุล หนึ่งพัน หน่วย จำนวนแต้มสกุลที่มาก มาจากการที่กู่สิงกาย มีวิถีบาปแต่กำเนิดโดยตัวมันเอง ที่เกิดมากลืนกินเลือดเนื้อและควบคุมสำนึกของคนอีก ท่านต้องการค่าประสบการณ์ หนึ่งแสน หน่วย เพื่อยกระดับสู่เลเวล ศูนย์ศูนย์สอง เริ่มต้นวิถีฝึกตน หลิวเช่อตอนนี้ในใจไม่ได้สนใจข้อความจากระบบที่ดัง แต่ในใจของหลิวเช่อที่แล่นเร็วกำลังคิดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่การเกิดใหม่ หรือเริ่มต้นตัวละครใหม่ธรรมดางั้นเหรอ ทำไมข้าถึงใช้ฝ่ามือสามกระแทก ฝ่ามือนี้จำต้องได้คัมภีร์สำนักสามไม้ก่อนไม่ใช่เหรอ หลิวเช่อตอนนี้ไม่ได้สนใจกู่สิงกายที่ออกมาจากร่างตัวเอง มันเอาแต่จ้องฝ่ามือตัวเองที่ออกกระบวนท่าไปด้วยจิตสำนึก พร้อมในหัวที่งงงวย แต่เพียงครู่ก็ความคิดแล่น หลิวเช่อเงยหน้าในห้วงจิตส่งสำนึกเรียกหน้าจอระบบออกมา เปิดหน้าเคล็ดวิชาที่ตัวเองได้เรียนรู้ ในตามันสั่นสะท้านมันพบว่าทุกเคล็ดวิชาที่มันเคยเรียนรู้ในเกมเทพอมตะปรากฏในหน้าจอระบบทั้งหมด ปัญหาเล็กๆของหน้าจอนี้มีเพียงตอนนี้ เคล็ดวิชามากมายขึ้นเป็นตัวอักษรสีเทา มีความหมายว่าไม่อาจจะใช้งานได้ แต่ตัวหลิวเช่อมีความเข้าใจในเคล็ดวิชานี้หมดแล้ว ส่วนเคล็ดวิชาที่หลิวเช่อใช้ได้ส่วนใหญ่ คือเคล็ดวิชาระดับต่ำ เพียงครู่เดียวหลิวเช่อก็เข้าใจในทันทีว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ นั่นเพราะในการฝึกฝนเคล็ดวิชาต่างๆในเกมเทพอมตะ สิ่งสำคัญคือการดูดซับธาตุธรรมชาติให้ตรงกับเงื่อนไข เช่น เคล็ดวิชาร่างอักษรหมึกแห่งเขาเทพอารักษ์ ก่อนฝึกเคล็ดวิชานี้ผู้ฝึกต้องควบคุมวารีได้ในระดับหนึ่งเสียก่อน ไม่เช่นนั้นให้ตายก็ฝึกไม่ได้ ส่วนการจะควบคุมธาตุวารีอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนั้น ผู้เล่นจำต้องหาโอสถเสริมพลังธาตุนั้นมาดูดซับ พร้อมกับฝึกเคล็ดวิชาควบคุมวารีธาตุพื้นฐานให้สำเร็จจึงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แน่นอนหากคุณมีความสามารถทางสายเลือดก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะฝึกเคล็ดวิชานั้นได้ในทันที หลิวเช่อตะลึงงัน แต่ความตกตะลึงนั้นอยู่ได้เพียงครู่เดียว นั่นเพราะสัญชาตญาณในตัวมันกำลังกรีดร้องถึงอันตราย ร่างเหล่าเด็กเล็กนับร้อยที่ต่างอยู่ในหลุมขุด ทุกคนต่างตัวบิด แขนขางอไปมา ก่อนจะแผดเสียงกรีดร้องโหยหวนไปทั่วท้องถ้ำ เด็กคนหนึ่งที่อยู่บ่อขุดไม่ไกลกัน หลิวเช่อเห็นชัดยิ่ง ตัวเด็กคอบิดสามร้อยหกสิบองศา ภาพตรงหน้าของหลิวเช่อตอนนี้ หลิวเช่อมองดูดีๆ มันช่าง เหมือนเกมวันสิ้นโลกที่รอบตัวเต็มไปด้วยซอมบี้ เหล่าเด็กๆร่างบิดไปมาอยู่คู่ จากนั้นทั่วลำคอต่างปรากฏเส้นโลหิตสีแดงทั่ว ภาพเช่นนี้คุ้นเคยสำหรับหลิวเช่อ กูสิงกาย มันกลืนกินร่างและจิตสำนึกของเด็กๆหมดแล้ว หลิวเช่อพูดพร้อมในตาที่หลีเล็ก ในใจมีความรู้สึกหลากหลาย นั่นเพราะในใจตัวเองเริ่มรู้สึกว่านี่คือโลกอีกใบหนึ่ง และเด็กเล็กๆทั้งหมดที่ถูกจับมาคือเหล่าเด็กน้อยที่มีชีวิต สัญชาตญาณภายในบอกมันเช่นนี้ แม้สำนึกบางส่วนของหลิวเช่อยังคิดว่านี่เป็นแค่เกมก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นหลิวเช่อก็ไม่มีเวลาให้คิดมาก ร่างเด็กที่อยู่ใกล้มันที่สุด ที่ตอนนี้ร่างกายมีสภาพซีดขาว แต่เห็นเส้นเลือดฝอยสีแดงเต็มร่าง วิ่งก้าวด้วยร่างบิดงอ ก่อนจะกระโดดสูงราวหนึ่งจั้งเข้าหามัน หลิวเช่อเห็นแบบนี้ มันก็บิดกายหันข้างเร็ว สองขาย่อลง มือข้างหนึ่งดึงแนบกาย ข้างลำตัว ก่อนมือจะกำเป็นหมัดแน่น รอบหมัดนั้นเกิดเป็นวังวนแห่งปานพลังสีขาวจาง ไหลเวียนรอบหมัด นี่คือพลังปาน หมัดมีดสำนักสดุดี เสียงนี้แผดดัง พร้อมร่างของหลิวเช่อพุ่งสวนร่างเด็กน้อยที่ถูกกู่สิงกายยึดครองร่าง เด็กน้อยอ้าปากกว้างราวกับจะกลืนกินเลือดกินเนื้อหลิวเช่อ กลางกายเด็กน้อยหมัดที่มีปานพลังเคลือบ เปลี่ยนมันให้ราวกับเป็นใบมีดของหลิวเช่อแทงทะลุร่างของเด็กน้อย ตัวกู่สิงกายอยู่ในมือของหลิวเช่อแล้ว ร่างเด็กน้อยสั่นระริกก่อนในตาค่อยๆมีประกาย เพราะกู่สิงกายถูกหลิวเช่อบีบแตกพร้อมเสียงของระบบดัง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่หลิวเช่อสนใจ หากแต่เป็นเสียง เสียงของเด็กน้อยที่สั่นระริก พี่สาว พี่สาว ผม ผมเจ็บจังเลย ในตาของเด็กน้อยคล้ายมีน้ำตา ก่อนที่ในตาของเด็กน้อยจะปิดลงนิรันดร์ หลิวเช่อค่อยๆเอามือลูบศีรษะเด็กน้อยที่เพิ่งตายลงไป มือของมันยังเสียบทะลุคาร่างเด็กน้อยวัยแปดเก้าขวบนี้อยู่ ตอนนี้มือของหลิวเช่อสั่นระริก มันรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เกม กลิ่นคาวเลือดมันชัดเจน สัมผัสของร่างกายเด็กน้อยที่ไออุ่นค่อยๆจางหาย ทำหลิวเช่อสั่นสะท้าน นี่ไม่ควรเป็นสิ่งที่เกมมอบให้ หลิวเช่อรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเพิ่งฆ่าเด็กน้อยไปจริงๆ แต่มันไม่มีทางเลือก เมื่อกู่สิงกายครอบงำร่างไปโดยสมบูรณ์แล้ว จิตใจและสำนึกของเจ้าของร่างจะถูกยึดไปโดยสมบูรณ์ ไม่มีทางไหลย้อนกลับ กู่สิงกายตายเจ้าของร่างก็ต้องตาย วิธีถอนพิษกู่สิงกายย่อมมี แต่มันต้องอยู่ในสภาวะที่กู่สิงกายไม่ได้ครอบงำร่างโดยสมบูรณ์ นี่เรา เรากำลังทำอะไรลงไป หลิวเช่อตอนนี้คล้ายไม่มีเวลาคิด นอกจากเด็กน้อยตรงหน้ามัน ณ หลุมบ่อนับร้อยตรงนี้ มีร่างเด็กเล็กวัยตั้งแต่ หกถึงสิบสอง สิบสาม เป็นจำนวนมาก ตอนนี้ร่างเหล่านั้นต่างเริ่มกระโดดขึ้นมาจากหลุมบ่อ พร้อมแผดเสียงไม่เป็นคำดังก้องท้องถ้ำไปหมด หน้าปากถ้ำ
ซูเฉิง เจ้าได้ยินเสียงอะไรจากด้านในถ้ำหรือเปล่า
บุรุษผู้สวมชุดฝ้ายย้อมดำมันพูดกับสหาย หน้าปากถ้ำเสียงไฟไหม้จากประคบไฟ ดังแห้งแตกไม่หยุดอยู่ใกล้ๆทั้งสอง สหายของซูเฉิงตอนนี้ขมวดคิ้ว ก่อนจะหลับตาและตั้งใจฟังเสียงสะท้อนจากด้านในถ้ำ ใช่แล้วมีเสียงแปลกๆดังจากด้านในแต่มันคืออะไร เมื่อครู่ท่านประมุขเพิ่งเดินเข้าไปและออกมาได้ไม่นานเอง ลู่กังมองสหายของตัวเองความคิดในใจหลากหลาย
พวกเราควรจะไปดูก่อนไหม ด้านในมีแต่เด็กเล็กอยู่ พวกเด็กๆเหล่านี้อาจจะทนการชุบหลอมกายจากโลหิตสัตว์อสูรไม่ไหว เลยแผดเสียงร้องหรือเปล่า
ลู่กังที่หูดีพูดกับสหายร่วมสำนักอีกครั้ง ในที่สุดซูเฉิงก็คิดได้ มันพยักหน้ารับ แน่นอนว่าซูเฉิงไม่คิดว่าภายในมีปัญหาอะไรร้ายแรงเกินกว่าที่ตัวเองจะรับมือได้ นั่นเพราะด้านในมีแต่เด็กน้อยอยู่กันทั้งนั้น ทั้งซูเฉิงและลู่กังต่างก็เป็นผู้ฝึกปราณขอบเขตสร้างกาย นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ